เบน V9 โบ๊ท V10 เชิญครับ
มันแบบมี เบนซ์มี10โบ๊ท V9
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีกเพราะว่าฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอ นั้นเข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ทุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าใด ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอ ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เดินทางออกไปค้นหาวันใหม่ เจอใครสักคนที่ดีคนอื่น ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกับลา ลืมคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉัน ทิ้งฝันที่มี ไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ ไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่
โอ้ยดีจังเลย ดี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 เจ๋ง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 อ่ะพี่แม็กว่าไงคะ
โบ๊ทครับ
โบ๊ท
ชอบ โบ๊ทครับ
โบ๊ทมาริวะจ๊ะ
ผมให้โบ๊ทเพราะว่าผมคิดว่าเขาเจอตัวเองแล้วอะ เขาชอบผมว่าเขาชอบเล่นกีตาร์แบบสบายๆใช่ไหมแต่ผมว่าเขาร้องร็อกดีมากเลยนะ
ให้พี่โบ๊ทค่ะเพราะว่าพี่เบนสายตาดูกังวลบ้าง
ครับ เบน ครูโอคิดว่าอย่างนี้อ่ะครูโอคิดว่า เบน เราเคยไปกินสุกี้มา แล้วมันต้อง
เย็นนี้เหมือนจะได้กินนะครู
เหรอ มันวันนี้เราไม่ได้กินล่ะ ไม่สุกี้คืออย่างนี้เวลาสุกี้เนี่ยนะหม้อมันต้องอุ่นหรือว่าเดือดตลอดเวลาถูกป่ะ ถ้าส่วนมากเราจะปิดให้เป็นอุ่นหรือปิดอะตอนที่เรากินหมดแล้วถูกป่ะ ไม่เนียนเลยอ่ะ <laughs> วันหลังบอกเนียนๆหน่อย เสียกริยาหมดเลย <laughs> โอเค มันจะเอาลืมมันจะ เวลาที่เราปิด ไฟอ่ะมันคือเวลาที่เรากินหมดถูกป่ะตอนนี้เวลาที่เบนยืนหรืออะไรเงี้ยมันเป็นหม้อสุกี้ที่กินหมดแล้วอ่ะ มันนิ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเรายืนอ่ะอย่างตอนเนี้ย พี่โบ๊ทยืนอ่ะหรือว่ามาหรือว่าโฟกัสยืนหรือว่าโจ๊กเกอร์ยืนที่เห็นชัดๆนะหรือว่าเบนหญิงยืนอ่ะมันจะเป็น พลังที่แบบเหมือนหม้อมันถูกอุ่นเดือดตลอดเวลา มันแปลว่ามันมีการยืนแบบ ใส่ส้นสูงนะยากยืนแบบ กับยืนแบบที่มัน ปุ๊บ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 ตลอดเวลามันคือพลังอะค่ะมันอยู่ที่พลังของมนุษย์อยู่ที่ไหนรู้ป่ะ ลมหายใจ คนไม่มีพลังคือคนไม่มีลมหายใจลมหายใจคือพลังของชีวิต ดังนั้น น้องเบนลองหัดเรื่องลมหายใจดูอะค่ะตอนนี้มันคือเหมือนโกสังเกตหลายที่มันคือการนิ่งอะมันเหมือนวุบ เนี่ยแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับที่เบนเป็นด้วย แบบมันนิ่ง เห็นไหมเนี่ย กับ มันเป็นพลังที่มันพร้อมตลอดเวลาอันนี้ค่ะแล้วก็ ตอนนี้เวลาที่เบนตีความในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงอ่ะมันเหมือนการแสดงละครไปนิดนึง คือมันมีลักษณะสีหน้าแววตาแบบละครไปนิดนึงไว้อธิบายรายละเอียดนะแต่ว่าคือโกสอนทั้งนักแสดงทั้งนักร้องนะคะนักแสดงเนี่ยเขาจะเป็นคนอื่นไปเลย สวมบทบาทตัวละครไปเลยและแสดงอารมณ์ความรู้สึกแบบตัวนั้น ส่วนนักร้องเนี่ยเขาจะเป็นตัวเขาคนเห็นแล้วก็จะมาริวาโจ๊กเกอร์อาเบน เพราะฉะนั้นมันจะมีความรู้สึกที่เราในเพลงนี้ถ้าเราถ่ายทอดเพลงนี้เรารู้สึกเสียใจเศร้าแบบเนี้ย แต่มันจะ ถ้าปกติถ้าเบนจะ feeling แบบนี้ปะล่ะ
หมายถึง บนเวทีแหละครับ
ใช่ หมายถึงถ้าเนี่ยท่อนสุดท้ายบอกว่าอะไรนะ
เธอจะเจอคนที่ดี
เพื่อเธอจะเจอคนที่ดีเบนจะ feeling ประมาณนี้ไหม
อืม
จะบอกว่าไงดีอันนี้มันเหมือน มันไปทางดราม่านิดนึงอ่ะมันต้องเป็นลักษณะเหมือน อารมณ์ของเพลงอะค่ะ เดี๋ยวไว้ให้คุณครูอธิบายเพิ่ม มันในระหว่างนี้เราฝึกอะเรากำลังหา มันยังงมๆอยู่แต่ว่าคนเรามีวิธีเดินทางไม่เหมือนกัน เบนอาจจะค่อยๆเดินทางบางคนอาจจะไปเร็วแต่เดี๋ยวเขาก็ไปเจอบางอย่างเขาเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ขนานกันไปอ่ะแต่มันคนละเส้นทางของการของมันนะคะพี่โบ๊ทอันเนี้ยโอ๊ยแต่เสียงดีทั้งคู่เลยนะคะอันเนี้ยหล่อเท่มากเลยอ่ะ feeling ขนาดไม่ต้องอะไรเยอะนะแต่ feeling มันได้เลยคิ้วตาปากมันได้หมดเลยเวลา close up ที่หน้ามันเห็นนะว่าความรู้สึกแล้วก็ดูไม่พยายามอะไรเลยเหมือนแบบหัวว่างไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็ถ่ายทอดมาตามที่เรารู้สึกอ่ะอันนี้ดีมากเลยไม่เกี่ยวกับไม่ใส่คอนแทคเลนส์หรือใส่คอนแทคเลนส์หรืออะไรเลยอ่ะ แล้วน้ำเสียงดีทั้งคู่เลยตอนนี้ต้องคุยกับตัวเองให้เสร็จอะเบนมันมีอาการแบบคุยกับตัวเองไม่เสร็จอะค่ะ ใช่ไหมคะ เนื่องจากเวลาโคมี